สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทย เรายังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบเจ็ด การผันคำนะคะ วันนี้เราไปทำแบบฝึกหัด
หน้า สองร้อยสาม ต่อกันเลยนะคะ
ข้อสี่ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ฉันไม่ จุดจุดจุดเพื่อน มีคำด้านหลังให้เด็กๆเลือกอยู่สามคำ คำว่า ลอ ล่อ หลอ ให้เด็กๆเลือกคำที่ถูกต้องไปเติมนะคะ คำที่เอาไปใส่แล้วมีความหมายนะคะ ทำให้ประโยคนั้นมีความหมาย ต่อไปข้อสอง ฉันช่วยแม่จุดจุดจุดจาน มีคำมาให้สามคำด้านหลังคือคำว่า ลาง ล่าง หลาง ให้เด็กๆเลือกคำลงไปเติมให้ประโยคมีความหมาย ฉันช่วยแม่ จุดจุดจุด จาน ข้อสาม ฉัน จุดจุดจุด ฟังพ่อแม่ คำที่เลือกมีอยู่สามคำนะคะ คือ เชื่อ เชื่อ เชื้อ ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำ ลงไปเติมให้ประโยคมีความหมายนะคะ ข้อสี่ ฉัน จุดจุดจุด ร่ม มีคำมาสามคำด้านหลังนะคะ คำว่ากาง กาก ก้าง ให้เด็กๆเลือกนำไปเติมให้ถูกต้องค่ะ ข้อห้า ฉันตื่น จุดจุดจุด มีคำมาสามคำค่ะ คำว่า เชา เช่า เช้า เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำ นำไปเติมให้ประโยคนั้นมีความหมายนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อห้า ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องการผันคำ การผันคำนะคะ รูปวรรณยุกต์ทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปนะคะ และรูปวรรณยุกต์ ทำให้ เสียงของคำเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนสรุปให้เรียบร้อย แล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไปส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้น จัดเตรียมไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ